โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเซิร์ฟของ Anime Adventure กันนะครับผมนะเซิร์ฟนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากหายไปเป็นเวลา 1 ปีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเซิร์ฟนี้ ก็นะครับการกลับมาครั้งนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมก็เท่าที่ผมสังเกตได้เลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับทุกคนจะเห็นว่าหน้าตาตัวละครมันแปลกไปนะครับผมนะ มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับโมเดลตัวละครเนาะเพื่อ เขาเรียกว่าไงหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับผมนะทุกคนเนี่ย นะครับผม หลบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับผมนะแต่บางตัวไม่เปลี่ยนนะทุกคนดู บางตัวไม่เปลี่ยนนะครับผมนะ นะบางตัวยังปกตินะครับนี่ไอนะครับไอ นี่นะครับเปลี่ยนโมเดลเล็กน้อยนะครับผมนะ ก็บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้ก็อยู่ที่บุคคลไปนะครับผมนะมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรใหม่อีกนะครับผมนะในการอัปเดตกลับมาการกลับมาครั้งนี้นะครับอุ้ย สีลุ้งเหรอ ในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะมีตู้กาชานะครับผมตู้ใหม่นะครับผมเพิ่มขึ้นมานะนั่นคือตู้นี้ นะเป็นตู้กาชาอีเวนต์นะครับก็จะมี3ตัวละคร mythic แล้วก็1ตัวละคร secret นะครับผมนะ นี่ครับผมนะในรายละเอียดในตู้เนี่ยก็ที่เหลือก็จะเป็น skin หมดเลยนะทุกคนนี่ถ้าไม่ใช่ตัว3ตัวนี้แล้วก็ secret 1ตัวนี้นะครับก็เป็น skin หมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้นะครับตู้เพชรทองนะครับเพชรเหลืองนะครับก็ จะคล้ายๆกับตู้ special นะผมไม่รู้มันต่างกันยังไงนะตู้นี้ นะครับผม ก็ ยังไม่ได้ไป ลองสุ่มดูเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมแต่ก็ คิดว่าก็น่าจะเหมือนกันนะครับผม มาในส่วนของ Leader Board นะครับผม Leader Board เนี่ยก็จะมีการรับมาเพชรแล้วก็ reroll จาก ตัวของ NPC Level Milestone นี่แล้วนะครับผมนะแล้วก็กดเอานะครับผมนี่แล้วก็จะรับได้ทุกๆ5เวล10เวลนะครับผมก็จะรับไปนะครับผม จนเวล100นะครับผมนะก็จะมีร้านค้า emote อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ได้ไปไหนเนาะเรามาดูกันส่วนของ Battle Pass กันดีกว่านะครับทุกคนส่วนของ Battle Pass นะครับก็จะเป็นนี่นะครับผมนะก็ยังเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับผมมีการเปลี่ยนโมเดลของ เพชรแล้วก็ reroll นิดหน่อยนะครับผมนะ ส่วนตัวเวล50นะครับรอบนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น แบล็กหน้านะครับจากเรื่องอะไรนักล่ามังกรอะไรไม่รู้นี่แหละครับนะ คิดว่านะน่าจะเป็นนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับแล้วก็มีไอเทมใหม่มานะครับผมมันมีอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบเหมือนเศษนะครับเศษ reroll นะครับผมทุกคน ก็จะเป็นอันนี้เนาะแล้วก็จะมี reroll Reroll นี่นะครับ อันนี้เป็น Reroll Legacy นะครับผมเท่าที่ไปอ่านมาก็คือมันเป็น reroll แบบยังไงแบบจำกัดเวลานะครับทุกคนแต่ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ในส่วนของด่านนะครับก็ยังนะครับอยู่ที่ด่านเดิมนะครับ ด่านเดิมก็คือด่านเดิมก่อนที่เกมจะปิดตัวนะครับ ผมยังไม่มีการเพิ่มด่านใหม่มานะครับ นะแล้วก็จะมีส่วนของ อีเวนต์เนาะก็จะเป็นตัวของอีเวนต์นรูกาศหรือว่าฮาโลวีนก็ยังไม่กลับยังไม่หายไปนะครับ ผมยังอยู่ให้เล่นได้เนาะ พร้อมกับอีเวนต์ใหม่นะครับ นั่นคือ Holiday Event นะครับ หรือว่าอีเวนต์ คริสต์มาสของปีนี้นี่เองนะครับผมนะก็ ไปเล่นได้นะครับผมเพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะได้แต้มเนี่ยนะครับ ดาวอันนี้เนาะดาว Holiday นะครับ เอาไปสุ่มตัวตู้อีเวนต์นะครับผมที่ผมพาไปดูมาเนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยการเล่นของโหมดนี้เนี่ยจะเล่นได้ทั้งหมด 50 wave นะครับผมและในแต่ละ wave เนี่ย ก็จะมีการให้เราเลือก buff นะครับผม
ผมไม่รู้ว่าในแต่ละกี่ wave เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะให้เราเลือก buff นะครับในทุกกี่ wave นี่แหละ แต่ว่าหลังจากจบ 50 wave 50 wave นะครับผมก็จะมีโอกาส
ได้ portal นะครับผมนะ ก็จะเป็น มีโอกาส drop นะครับผมซึ่ง portal ที่จะได้เนี่ยจะเป็น portal secret นะครับผม portal secret เนี่ยก็ถ้าได้มาแล้วเนี่ยแล้วนำมาใช้เนี่ยคนที่เป็นคนเปิด portal secret จะได้ตัว secret แน่นอน 100%นะครับผมส่วน secret ในรอบนี้นะครับผมนั่นก็คือ Dark Mage นะครับผมซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้นะครับผมนะก็กำลังหาอยู่เหมือนกันนะครับผมและเดี๋ยวถ้าได้แล้วก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมนะแต่ผมเนี่ยสุ่มตัวใหม่ได้มาเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือกิมจอนั่นเองนะนี่ตัวนี้นะอันนี้เป็นตัวใหม่ทุกคนนี่กิมจอนะผมเปิดได้มาแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรออีวเสร็จนะครับ ก็คงจะรีวิวให้นะครับผมถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางการรีวิวของผมนะ ในส่วนของทัวร์นาเมนต์ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ รอบนี้ก็คาดว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แจกอะไรเหมือนเดิมนะครับผมนี่ตามลำดับนะครับเปอร์เซ็นต์ไปนะครับเหมือนเดิมเนาะ ส่วนนี้ก็จะมี Holiday Event นะครับเป็น shop นะครับผมให้ ใช้ แต้มอันนี้แลกแคปซูลได้นะครับนี่ แลกแคปซูลได้นะครับผม แลกแคปซูลไปสุ่มได้แล้วก็ สามารถแลกของ EVO ได้นะครับผมจากตรงนี้นะครับทุกคนนะแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมนะว่าแคปซูลนี้เนี่ยกับตู้ Holiday Event เนี่ยมันได้ตัวต่างกันไหมนะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน ตัวของแคปซูลนี้กับตัวของ ในตู้ Holiday เนี่ยตัวละครมันต่างกันไหมนะครับ mythic ตัวละครกับ Secret นะครับผมแต่โอกาสได้ Secret ก็เหมือนกันนะครับ1ใน 80,000นะครับผมโอกาสได้ตัว mythic นะครับก็คือนะครับผม1ใน400นะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไปรอการันตีที่ลูกที่400ได้นะครับผมเหมือนกับอีเวนต์เก่านะครับผมก็การันตีลูกที่400นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับทุกคน ผมไปก่อนแล้วไปฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำการรีวิวตัวละครให้ทุกคนดูเนาะบ๊ายบาย